ชะดา
ชดา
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 ชนนะนี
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 ชนบท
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 ชะลา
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 ชนละเนตร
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 ชลา
ชลา
คนละความหมายกันนะครับ ข้างบนเนี่ยชลาที่แปลว่าแก่ ส่วนข้างล่างนี่คือชลาที่เป็น ท่ารอรถขึ้นรถ คำต่อไปชลาสิน
ชลาสิน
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 คำต่อไปช่วยทำแล้ว
ช่วยทำแล้ว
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 ชอบ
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 ชอบช้ำ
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 หนึ่งสองสาม
ชดา ชนนี ชนบท ชลา ชนนี ชลา ชลาสิน ช่วยทำแล้ว ชอบ ชอบช้ำ
เมื่อวานของวันนี้ เมื่อวานใครอ่านของวันนี้ วันนี้11ครับ
ชดา
12ครับ
ชลา
เมื่อวานใครยังไม่ดี13
ชนบท
14
14ชลา
ใครเมื่อวานคุณจำไม่ได้ 15นี้ลูก ไม่ใช่ไม่ใช่ชลเนตรโอเคคำที่16เลย โอเคครับ คำที่17ครับ ชลาสิน ทีครับ คำที่18
ช่วยทำแล้ว
คำที่19ใครเมื่อวานไม่ดีครับพูดเลยครับ
ชอบ
20ครับ
ชอบช้ำ
ชอบช้ำโอเค อ่ะ เตรียมตัวนะครับ